ทั้งหมดต่อแถวขึ้นมามันจะโฟลว์กว่านี้แต่ทีเนี้ยเขาเลือกที่ไม่ต่อแถวเลยมามาเบียดกันหน้าทำให้ติดเป็น taper ลงมาอีกนะครับ เริ่มเบรกไว้แล้วเราก็วิ่งในเลนก็ได้ครับแต่เราชิดขวาไงก็ได้ถ้าเกิดจะแบ่งให้ใครวิ่งด้านซ้ายนะ นี่ไม่ต้องแบ่งนะครับแบ่งมาก็สร้างปัญหาเรามากขึ้นกว่าเดิม ก็วิ่งกลางเลนนั่นแหละนะครับถ้าเราชิดขวามากกว่านี้หมายถึงเรากำลังเปิดทางให้ด้านซ้ายออกมาซึ่งเราแบ่งได้ถ้าเกิดมันเหตุการณ์จำเป็นนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องชิดขวาละ เพราะเหตุการณ์มันโดนบังคับแล้ว
มันต้องออกมาขวามาก
ครับผม
ให้ให้ให้รถเราอยู่ในเลนเรา
คือจริงๆอย่างที่บอกครับคือพวกนี้เข้ามาต้องเข้าหน้าเราหมดอะทำไมเราต้องให้นะครับอย่างที่บอกไงว่าอย่างที่ทำไม่มี มันเป็นเรื่องของเราเจอคนประเภทไหนด้วยนะครับ บนถนนไม่ต้องการคนจริงประเภทไม่ยอมคนนะต้องการคนมีเหตุผล เบรกไว้ครับ จริงๆเรื่องอายุก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะมีเหตุผลมากขึ้น เด็กๆวัยรุ่นอาจจะมีความคึกคะนองมากขึ้นนะครับได้แต่ครับ แต่ว่าผู้ใหญ่บางคนมีอีโก้สูงอยู่แล้ว มันขับมาหลายปีแล้วมันเลยกาก ยิ่งกว่าเด็กวัยรุ่นอีกนะ เหมือนแท็กซี่ครับบางทีแบบเปรี้ยวๆมากลงมาในหัวงอกนะ เท้าที่เบรกครับตรงนี้อันนี้อันตราย เวลาเจอรถสองระยะบางทีเราโฟกัสคันนั้นหรือบอกคันนี้ไง เขายังคงมีสไตล์เดิมคือเข้าไปก่อนแล้วไปแทรกเข้าหน้าที่หลัง คนนี้ก็เป็น คือแทรกไปแล้วไปเข้าหน้าที่หลัง บางคนมีความคิดนี้นะว่าเฮ้ยต่อแถวไม่ว่าโง่อะแทรกไปเข้าหน้าดีกว่าฉลาด ไม่หรอกครับขี้โกงไม่ได้ฉลาดคนพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับคนทำนี้เยอะแยะเลย แล้วไปเข้าหน้าไง เนี่ยเขาเรียกว่าแซงคิว แต่ครับช่างมันเถอะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่บางทีพ่อแม่ยังสอนกันไม่ได้เลยนะ
เราต้องปล่อยนะ
มันเป็นนิสัยของคนสันดานคนนะครับ บางคนพ่อแม่สอนมาดีแต่ว่าลูกมันเลวเองอะ เท้ากันครับ ไปเบรกครับได้เลยเห็นไหมครับอย่างนี้ยุติธรรมไหมไม่ยุติธรรมแต่ว่าช่างมันเถอะอยู่ที่ศาลเลย
ต้องให้มันไปนะ
ครับได้ต่อครับ
บนท้องถนน